สวัสดีครับนักเรียนพบกับรายการสาด-สี-ศิลป์กับครูบอมอีกแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นตอนที่2นะครับที่เราได้พบกัน วันนี้นะครับครูจะมาพูดเรื่องชนิดของสีจำได้ไหมครับว่า EP ที่แล้วเราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ สีแม่สีวงจรสีสีขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3นะครับแล้ว มีช่วงหนึ่งครูได้พูดไปว่า สีโปสเตอร์กับสีน้ำมันแตกต่างกันยังไง นะครับถ้านักเรียนคนไหนจำไม่ได้นะครับให้ย้อนกลับไปดูในคลิปแรกได้เลยนะครับครูมีอยู่ช่วงหนึ่งครูจะพูดว่าสีน้ำเนี่ยเขาจะบางกว่าสีโปสเตอร์สีโปสเตอร์เนี่ยเขาจะมีเนื้อสีที่หนากว่า นะครับ EP ที่แล้วครูได้ใช้สีโปสเตอร์ในการระบายนะครับซึ่งครูบอกแล้วว่ามีเนื้อสีที่หนากว่านะครับแต่วันนี้ ครูจะมา ระบายให้นักเรียนได้เห็นถึงความแตกต่างของสีแต่ละชนิดนะครับว่าสีน้ำทำไมครูถึงบอกว่าแตกต่างสีโปสเตอร์ทำไมถึงแตกต่างและสีอะคริลิกทำไมถึงแตกต่างนะครับ เพราะฉะนั้นครูจะมาแสดงให้เห็นถึงความต่างตรงนี้พร้อมๆกันทั้งสีทั้ง3ชนิด แต่ก่อนอื่นครับเรามาดูเรื่องพู่กันกันก่อนนะครับพู่กันเนี่ย ที่เราจะใช้นะครับก็จะมีทั้งพู่กันกลมและพู่กันแบนนะครับส่วนลักษณะการใช้งานของมันเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับพู่กันกลมเล็กนะครับของในมือครูจะมีเบอร์6นะครับ กลมเล็กอยู่ที่เบอร์6แล้วกลมใหญ่อยู่ที่เบอร์12นะครับกลมเล็กเนี่ยเอาไว้สำหรับเก็บรายละเอียดงานในพื้นที่ที่มีขนาดเล็กนะครับ ส่วนกลมใหญ่เนี่ยเอาไว้ระบายในพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่นะครับต้นไม้ท้องฟ้านะครับส่วน พู่กันแบนนี้ นะครับก็เอาไว้ระบายซึ่งเราจะได้ texture ของพู่กันเนี่ยที่มันแตกต่างออกไปเหมือนกันนะครับ แล้วไอ้นี่ล่ะเอาไว้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวครูจะมาบอกตอนสาธิตให้พวกเราดูนะครับว่าตัวใหญ่เนี่ยเอาไว้ทำอะไรทำไมถึงแตกต่างกันนะครับเรามาเริ่มกันที่สีน้ำก่อนนะครับซึ่งถ้านักเรียนสังเกตจะมี3ตารางนะครับก็คือสีน้ำสีโปสเตอร์แล้วก็สีอะคริลิกนะครับครูจะทำให้เห็นว่า3สีนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับอย่างที่ครูบอกไปทีนี้จะเริ่มจากช่องแรกนะครับคือสีน้ำนะครับนี่คือจานสีของสีน้ำนะครับสภาพมันจะเละไปนิดนึงนะครับสีน้ำจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาจะบางแล้วสีเขาจะวิ่งนะครับสีจะวิ่งหรือสีฟู่นั่นเองเดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะครับนี่เอาไว้ชุบน้ำแล้วก็ระบายนะครับ ก่อนอื่นเราต้องลงน้ำ สีน้ำจะมีอยู่3เทคนิคคือเปียกบนเปียกเปียกบนแห้งแล้วก็แห้งบนแห้งนะครับ เทคนิคแรกคือเปียกบนเปียกครูจะเริ่มระบายเปียกบนเปียกคือจุ่มน้ำ ระบายน้ำก่อนครับ ระบายน้ำลงไปก่อน นะครับ สีน้ำนะครับมันจะพิเศษกว่าสีอื่น คือเราจะลงน้ำก่อนแล้วลงสีนะครับนี่คือความพิเศษและก็เสน่ห์ของสีน้ำ นะครับ นี่คือลักษณะของเขา เมื่อเราลงน้ำลงสีไปนะครับสีเขาจะวิ่ง เองนะครับ นี่คือเสน่ห์ของเขา สีจะบางและสีจะวิ่งนะครับ ถ้าสังเกตใกล้ๆนะครับเราจะเห็นว่าสีแต่ละสีเนี่ยกำลังย้อยเข้ามาหากัน นี่คือเทคนิคเปียกบนเปียกนะครับเปียกบนเปียกก็คือกระดาษเปียก พู่กันก็เปียก นี่คือเอกลักษณ์ของสีน้ำเลยนะครับ ซึ่งสีน้ำส่วนใหญ่น่าจะไม่นิยมใช้สีขาวนะครับ ถ้าอยากได้สีขาวเราต้องเว้นกระดาษส่วนที่ขาวส่วนที่อยากให้เป็นสีขาวเอาไว้ โดยไม่ต้องระบายมันเข้าไปนะครับสังเกตใกล้ๆ จะเห็นว่าสีเนี่ยมันวิ่งเข้าหากันนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้เขาจะใช้นิยมทำท้องฟ้า หรือว่าต้นไม้นะครับ แดงเหลืองน้ำเงินแม่สีแล้วกัน แต่ปกติเขาจะใช้พู่กันเล็กกว่านี้นะครับแต่ว่า วันนี้ครูใช้แปรงไปเลยเพื่อให้พวกเราเห็นได้ชัดเจน อย่าลืมนะครับก่อนจะจุ่มสีแต่ละสีเนี่ยต้องล้างพู่กันให้สะอาดก่อน นี่คือสีน้ำเทคนิคแรกคือเปียกบนเปียกนะครับ ต่อไปคือเปียกบนแห้งเปียกบนแห้งหมายเปียกในที่นี้หมายถึงพู่กันนะครับจุ่มสีให้เปียกแล้วก็แห้งในที่นี้หมายถึงกระดาษนะครับ กระดาษที่แห้ง ใช้พู่กันเล็กดีกว่า เทคนิคที่2คือเปียกบนแห้งนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ ลักษณะของสีที่มันต่างกันไป สีไหล นี่คือเปียกบนแห้งนะครับ สีไหลสีไหล เทคนิคที่2ของสีน้ำ สีน้ำจะไม่เหมือนสีอื่นนะครับ เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาคือความบางความเบาของสีโปร่งแสงหรือโปร่งใส นี่คือสีน้ำนะครับ ส่วนอีกเทคนิคหนึ่งของสีน้ำก็คือแห้งบนแห้งครับ แห้งบนแห้งคือ กระดาษก็แห้งสีเนี่ยก็มีความแห้งนะครับ ซึ่งมันจะเกิดเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่คือเทคนิคแห้งบนแห้งครับ จะเห็นว่าสีที่ได้เนี่ยมันจะขาดตอน จะสังเกตว่าเทคนิคสีมันยังอย่างนี้นะครับ นี่คือ3เทคนิคของสีน้ำนะครับเดี๋ยวครูจะระบายสีโปสเตอร์แล้วก็สีอะคริลิกให้พวกเราดู แล้วเรามาสรุปกันว่า3สีนี้มันจะต่างกันยังไงนะครับ อย่าลืมทุกครั้งนะครับต้องล้างพู่กันให้สะอาดเช็ดกับผ้าให้แห้งก่อนจะไปจุ่มสีอื่น ต่อไปมาดูที่สีโปสเตอร์ครับ สีโปสเตอร์มีลักษณะทึบแสงนะครับ สีโปสเตอร์นะครับละลายน้ำเหมือนกันใช้น้ำเป็นตัวละลายเหมือนกันครับเหมือนสีน้ำเลย สังเกตเห็นไหมครับว่า เนื้อสีจะหนากว่า สีน้ำซึ่งจะได้สีที่สดกว่า แต่สีโปสเตอร์จะไม่สามารถ ทำได้แบบสีน้ำนะครับ มีอยู่อย่างเดียวที่ สีอื่นทำแบบสีน้ำไม่ได้ คือความบางนะครับและความฟู่ของสี เขาเรียกว่าสีวิ่งนะครับ นี่คือสิ่งที่สีน้ำทำได้อย่างเดียวสีอื่นไม่สามารถทำได้ ส่วนการไล่สีของสีโปสเตอร์นะครับ ก็คือ ระบาย ทั้งสองสีแห้งและมาระบายที่รอยต่อครับ รอยต่อของแต่ละสี เห็นไหมครับว่า มันก็จะไล่เข้าหากัน แล้วล้างพู่กันแล้วมาเกลี่ยอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นไปได้นะครับแนะนำให้ใช้พู่กันหลายๆเบอร์หรือว่าหลายๆอันสำหรับเกลี่ยสำหรับจุ่มสี ความพิเศษของสีโปสเตอร์คือเขา มีสีขาวถ้าสามารถ ใครอยากได้สีชมพูเนี่ยก็สามารถใส่สีขาวได้2นะครับคือการไล่สีสีเขาจะไม่แห้งเร็ว นะครับ เพราะฉะนั้น สามารถไล่สีได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าสีจะแห้งนะครับ ถึงแห้งเนี่ยละลายน้ำสีมันก็จะกลับมาติดเหมือนเดิม ปกติแล้วนะครับการใช้สีโปสเตอร์ต้อง เทสีใส่จานสีนะครับ แต่วันนี้ครูขออนุญาต ใช้จากขวดเลยแล้วกันนะครับ มาดูการไล่สีครับข้อต่อระหว่างเหลืองกับน้ำเงินเหลืองกับน้ำเงินผสมกันได้สีอะไรเอ่ย การเกลี่ยสีหรือว่าไล่สีนะครับให้มันเข้าหากันคือล้างกัน เรามาเกลี่ยที่รอยต่อของสีทั้งสอง นะครับ ซึ่งสีเหลืองก็ยังไม่แห้งสีน้ำเงินก็ยังไม่แห้ง ทีนี้เรามาเกลี่ยมันเข้าหากัน เห็นไหมครับ เราก็จะได้สี ที่เกิดการไล่สี นี่คือสีโปสเตอร์นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมาสรุปกันครับว่ามัน ต่างกันยังไงต่อไปครับเป็นสี อะคริลิกครับ สีอะคริลิก สีอะคริลิกก็เป็นสีที่ผสมน้ำใช้น้ำในการละลายเหมือนกันนะครับ ซึ่งสีอะคริลิกนะครับจะเป็นสีที่ใกล้เคียงกับสีโปสเตอร์ที่สุด ใน3สีนี้จะถามว่าสีใด แตกต่างมากที่สุดนะครับคือตอบได้เลยว่าสีน้ำ นะครับนี่คือสีอะคริลิกนะครับ ซึ่งถ้าถามว่า3สีนี้ อะไรไม่เข้าพวกนะครับตอบได้เลยครับว่าสีน้ำ เพราะสีน้ำเขาจะมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของเขาคือความโปร่งใส สังเกตไหมครับว่าสีอะคริลิกเนี่ย ทำไมถึงใกล้เคียงกันมากกับสีโปสเตอร์และเขาแตกต่างกันยังไงครับ สีอะคริลิกนะครับก็จะมีเนื้อสีที่ค่อนข้างหนากว่าสีโปสเตอร์นะครับและที่สำคัญ เมื่อสีอะคริลิกแห้งแล้วนะครับโดนน้ำมากเท่าไหร่นะครับ สีอะคริลิกก็จะไม่ออกครับจะไม่ลอก ไม่เหมือนสีโปสเตอร์นะครับสีโปสเตอร์ถึงแม้ว่าเราจะระบายไปแล้วผ่านมา1 เดือน2 เดือน แต่ถ้าผลงานเราออกไปตากฝนนะครับหรือว่าโดนหยดน้ำใส่เนี่ย ยังไงสีก็ออกแน่นอนครับ ซึ่ง แน่นอนครับเหมือนเดิมคือเราต้องผสมน้ำใส่สีอะคริลิกเช่นกัน มาดูการไล่สีครับ จะทำยังไงให้เหลืองกับแดง เนี่ย ไล่เข้าหากันเหมือนสีโปสเตอร์นะครับ เหมือนเดิมเลยครับใช้เหลือง กับใช้แดง มาที่รอยต่อครับ ไล่ให้มันเข้าหากัน ไอเนตโตเทปเนี่ยเราสามารถดึงออกได้นะครับไม่ทำให้กระดาษขาด ต่อไปเป็นสีน้ำเงินนะครับ เห็นไหมครับว่าเนื้อสีเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ ต่อไปมาดูสีน้ำเงินกัน ซ้ำได้นะครับรอให้แห้งรอสีเก่าแห้ง ทาทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งได้การไล่สี ให้ระบายมาถึงรอยต่อของมันครับ แล้วก็ เอาภูกันเนี่ยหรือว่าภูกันอีกเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับภูกันอื่นก็ได้ในการเกลี่ยสี ตัวของครูเนี่ยเพื่อความรวดเร็วครูใช้ภูกันเดิมเลยนะครับซึ่ง มันจะเห็นสีที่ไม่สด น้ำนะครับแนะนำให้มีน้ำอยู่2น้ำคือ1น้ำสะอาดแล้วก็2นะครับ น้ำมาไว้ล้างภูกันเรามาดูความแตกต่างระหว่าง3สีนะครับ ครูระบายเนี่ยเป็นอวัตเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งเนตโตเทปเนี่ยเราสามารถ แปะ ดึงออกได้เลย นะครับ ใช้สำหรับการวาดรูปนะครับ ซึ่งไม่ทำให้กระดาษขาดนะครับ ซึ่งกระดาษที่เราจะใช้ระบายสีโปสเตอร์สีน้ำสีอะคริลิกเนี่ยจะเป็น100 ปอนด์นะครับ เรามาดูลักษณะของสีน้ำกันก่อนสีน้ำนะครับเทคนิคแรกคือเปียกบนเปียก เปียกบนแห้งแล้วก็แห้งบนแห้งนะครับ สังเกตดูจะไม่มีสีใดก็แล้วแต่สามารถทำได้เหมือนสีน้ำนะครับเขาจะมีความพิเศษภายในตัว ถึงเขาจะบางถึงเขาจะเบาแต่นะครับความสวยงามเขามีไม่เหมือนสีอื่นเลยสังเกตครับเทคนิคนี้ เราจะดูออกได้ไงว่าแต่ละงานคืองานสีอะไรสีโปสเตอร์สีน้ำหรือสีอะคริลิกเราจะแยกออกได้ยังไงครับสังเกตจุดนี้ครับ ถ้าเราไปดูงานศิลปะ1ชิ้นแล้วเห็นว่าในการลงสีของเขานะครับมีสีที่เป็นลักษณะนี้เขาเรียกว่าสีมันวิ่งนะครับสีมันฟู่โดยเทคนิคเปียกบนเปียก คือลงน้ำและลงสีนะครับจะทำให้เกิดเทคนิคนี้ มีสีน้ำเท่านั้นที่ทำได้นะครับซึ่งถ้าเห็นแบบนี้ปุ๊บแน่นอนครับสีน้ำแน่นอน 2คือความบางของสีครับ ซึ่งถ้านักเรียนเดินไปเห็นผลงานแบบนี้ที่ไหนนะครับให้ ฟันธงได้เลยว่าเป็นสีน้ำนะครับส่วน3คือแห้งบนแห้งนะครับ นี่คือสีน้ำเขาจะบางเขาจะเบาก็จริงแต่เขามีเสน่ห์อยู่ในตัวนะครับ ต่อไปคือสีโปสเตอร์นะครับสีโปสเตอร์สังเกตลักษณะของสีจะมีความหนา จะแตกต่างกันเลยนะครับ สีบางบางมากนะครับส่วนหนาคือสีโปสเตอร์นะครับสีโปสเตอร์ข้อดีของเขาก็คือ เราสามารถเกลี่ยสีให้มันเท่ากันได้ครับ มาดูลักษณะของเนื้อสีนะครับเนื้อสีเนี่ยเมื่อมันแห้งแล้วเราสัมผัสนะครับมันจะเป็นเหมือนกับ ด้านๆนะครับทั้งหมดเลยแต่ข้อเสียของเขาคือ เมื่อ นี่แห้งไปแล้วนะครับไม่ติดแล้ว นะครับแต่เมื่อโดนน้ำ แน่นอนครับ สี ก็จะออกมานะครับเมื่อโดนน้ำสีจะลอกแน่นอนนี่คือสีโปสเตอร์นะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการรักษาสีโปสเตอร์ต้องรักษาอย่าให้โดนน้ำและระมัดระวังอย่างมากนะครับ ต่อไปมาดูสีอะคริลิกครับเนื้อสีของสองสีนี้แทบจะไม่แตกต่างกันเลยถ้ามองจากสายตานะครับ นี่มาลองดูผิวสัมผัสนะครับถ้านักเรียนสังเกตผิวสัมผัสของสีอะคริลิกกับสีโปสเตอร์เนี่ยผิวสัมผัสจะต่างกันมาก สีของสีโปสเตอร์เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นทรายนะครับเป็นเนื้อทราย นะครับส่วนสีอะคริลิกเนี่ยสีเขาจะซึมเป็นเนื้อเดียวกับกระดาษเข้าไปเลย และ เขาแตกต่างกันก็คือเขาหนากว่าและเขาโดนน้ำ นะครับไม่ออกนะครับสี น้ำไม่สามารถลอกสีอะคริลิกสีเก่าออกไปได้นะครับ นี่คือข้อดีของเขานะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างสี3ชนิดที่นิยมใช้กัน ในปัจจุบันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับจบไปแล้วนะครับสำหรับความแตกต่างของสีแต่ละชนิดนะครับซึ่ง เห็นไหมครับว่ามีสีน้ำสีโปสเตอร์สีอะคริลิกและขาดอยู่สีหนึ่งนะครับที่ศิลปินนิยมใช้กันมากที่สุดนะครับคือสีน้ำมัน แต่สีน้ำมันเนี่ยเขามีองค์ประกอบ ในการละลายสีในการล้างพู่กันเยอะนะครับสีน้ำมันจะต้องใช้เวลาในการละลายสีโดยใช้น้ำมันลินสีดน้ำมันลินสีดคือตัวทำละลายเขานะครับส่วนการล้างพู่กันของเขาเนี่ย จะล้างด้วยน้ำเปล่าไม่ได้ครับจะต้องใช้น้ำมันสนซึ่งน้ำมันสนเนี่ยค่อนข้างจะมีกลิ่นนะครับ สูดดมมากๆเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้เพราะฉะนั้นครูจึงยกตัวอย่างมาแค่3สี3ชนิดนี้ก่อนให้พวกเราได้เห็นกันนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ครูสอนไปนะครับใครมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามใดๆก็แล้วแต่นะครับสามารถ inbox มาได้เลยทาง Facebook เดี๋ยวครูนะครับจะทิ้งลิงก์ Facebook เอาไว้ให้นะครับและใครสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวครูจะมาตอบปัญหาคำถามทุกคำถามของพวกเราเลยครับเอาละครับเรามาพบกันตอนหน้านะครับกับสาด-สี-ศิลป์กับครูบอมนะครับเราพบกันใหม่สวัสดีครับ